สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารต่างประเทศมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเป็นข่าวจากทางฟากฝั่งเกาหลีบ้าง โดยก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าทางนายคิมจองอึนได้ล้มป่วยอาการโคม่าอย่างหนัก และอาจจะมีการถ่ายโอนอำนาจนะครับ หลังจากข่าวนั้นออกได้ไม่นาน ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนะครับนายคิมจองอึนก็ได้ปรากฏตัวในงานประชุมคณะกรรมการกรมการเมืองเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เอง โดยสำนักข่าวกรองของเกาหลีเหนือหรือว่า เค ซี เอ็น เอ นะครับรายงานว่านายคิมจองอึนเนี่ยได้เผยกับเจ้าหน้าที่กรมการเมืองว่าให้ยกระดับการรับมือกับเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายทั่วโลกในปัจจุบันนี้ แล้วก็ให้เตรียมพร้อมรับมือพายุไต้ฝุ่นบาวีนะครับที่คาดว่าจะขึ้นฝั่งเกาหลีเหนือในเร็วนี้เพื่อป้องกันพืชผลเสียหาย โดยการออกมาของนายคิมจองอึนในครั้งนี้นะครับก็เพื่อกลบข่าวที่พูดเกี่ยวกับการป่วยของเขาว่าเขาเนี่ยอาการโคม่าก็ได้มีการโชว์ตัวให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าตอนนี้นะครับเขายังสบายดี ไม่มีอะไรต้องน่าห่วงนะครับก็ยังเป็นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือต่อไป นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอหากท่านผู้ชมมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ